ถ้าคุณมีภาวะที่กำลังหมดไฟกับการทำงานและการใช้ชีวิตฟังคลิปนี้ให้จบนะครับ สิ่งสำคัญที่คุณจะรับมือกับมันได้นะครับ อย่าพยายามต่อต้านแล้วก็ดันไปต่อ เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองกำลังหมดพลังจริงๆ หลายคนบอกว่าเออฉันรู้ว่าฉันง่วงนะ แต่ว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึง ฉันรู้ว่าฉันเบื่อและฉันเหนื่อยมากอีกนิดนึงอีกนิดนึง บางครั้งเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ยก็ทำให้คุณฝืนใจ คุณลองคิดดูสิครับ ถ้าเกิดว่ามีใครบังคับคุณให้ทำอะไรบางเรื่อง ทุกวันทุกวันคุณจะเบื่อไหมครับ แล้วคุณจะอยากอยู่ใกล้คนคนนั้นไหมครับ ไม่ครับ จิตใต้สำนึกก็เหมือนกันครับ บางครั้งเนี่ยมันเหนื่อยมันต้องการพัก พักได้ครับ การพักเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดอะไร อย่ารู้สึกผิดเมื่อคุณต้องพัก หรือว่าจะแบบ reset ตัวเองนะครับ ไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเลย คนส่วนมากรู้สึกว่าเอ้ยฉันหมดไฟ ฉันก็ต้องดันต่อเพราะเดี๋ยวงานไม่เสร็จ เดี๋ยวเรื่องนี้มันจะไม่จบสักที ให้เวลาตัวเองบ้างครับ อย่ารู้สึกผิด ถ้าต้องงีบก็คืองีบไปเลย ถ้าเกิดว่าต้องนั่งสมาธิต้องออกกำลังกายต้องย้ายโฟกัสไปทำสิ่งอื่น หรือถ้าเกิดว่ารู้สึกเครียดโอเค ไปหากินของอร่อยดีไหม ไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ครับ คุณต้องจับตัวเองให้ทันว่าเมื่อไหร่ที่คุณหมดสมดุล ย้ายโฟกัสครับ ไปทำสิ่งที่คุณชอบ ไปทำสิ่งใหม่ เพราะบางครั้งเนี่ยคุณต้อง change state ครับ หรือเปลี่ยนสภาวะที่คุณอยู่ด้วย บางครั้งเนี่ยคุณนั่งทำงานอยู่เนี่ยอยู่ในพลังงานเดิมๆมันน่าเบื่อครับ ลุกไปห้องน้ำบ้างไหม ลุกไปชงกาแฟนะ ลุกไปคุยกับเพื่อนโต๊ะข้างๆบ้างนะครับในที่ทำงาน แล้วค่อยเดินกลับมา เปลี่ยนพลังงานแล้วก็ค่อยกลับมาที่เดิมก็ได้ครับ บางครั้งเนี่ยการดันทุรังไปก็ยิ่งทำให้คุณหมดไฟมากขึ้น สังเกตตัวเองว่าอารมณ์สมดุลไหม จับตัวเองและย้ายโฟกัสครับ สิ่งสำคัญคือต้องสังเกตได้ว่าตอนไหนเนี่ยที่เราเนี่ยมักจะเป็นคนที่หมดพลังงาน ตอนไหนที่เราเนี่ยมักจะเป็นคนที่มีพลังงาน ถ้าเรารู้ว่าคนอย่างเราเนี่ยมีพลังงานตอนเช้าโอเค งานสำคัญจัดไว้ตอนเช้าเลยครับ งานอะไรที่คุณแบบรู้สึกว่าคุณงอแงโอเค จัดไว้ตอนบ่ายก็ได้ คุณรู้ว่าโฟกัสคุณดีตอนเช้า คุณจัดเวลาให้ตัวเองเนี่ยในตอนเช้า มันคือทักษะการจัดการชีวิตครับ เพื่อให้ชีวิตตัวเองเนี่ยมี life balance หรือว่าสมดุลมากขึ้น เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีสมาธิตอนกลางคืน บางคนมีสมาธิตอนกลางวัน เพราะฉะนั้นสำหรับคุณเนี่ยช่วงเวลาไหนที่คุณมีพลังงานสูงสุดครับ ก็ไปโฟกัสที่ตรงนั้น ใคร get มากขึ้นพิมพ์ get ครับโอปป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ